ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับ วันนี้ ตู้ปลากัดไทยนะครับ ขนาด กว้าง 4 นิ้ว ยาว 8 นิ้ว สูง 8 นิ้วนะครับ ชุดนี้เป็นกรอบไม้สัก พร้อมติดไฟนะครับผม สามารถใส่ขนาด 4x4 ได้ 4 ใบด้วยกันนะครับ วันนี้มาใส่ให้ดูเลยนะครับผมว่าทำแบบไหน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ2 ใบละ 3 ใบนะครับ 3 ใบแล้วนะครับผม ไปที่ 4 นะครับ จับใส่ไปเลย โอเคนะครับผม ก็ขยับนิดนึง นะครับ ให้มีช่องว่างนะครับ นี่นะครับผม ใส่ 4 ใบได้สบายเลยนะครับ มีไม้นะฮะสำหรับกั้น ถ้าเป็นไม้สักก็ตัวนี้เราจะเป็นไม้สักนะครับ ใส่เข้าไปนะครับผม นะครับ ตัวนี้แผ่นสีดำๆนี้สามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะครับ นิดนึง โอเคนะครับ อันที่3สำหรับ จะมีให้รุ่นให้จุดสังเกตนะครับ ด้านล่างจะเรียบ ด้านบนจะเว้นระยะไว้นิดนึงนะครับผม เพื่อให้แยกว่า ด้านล่างกับด้านบนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ สวิตช์ไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ เป็นแบบเชือกนะครับ ดึง ติดแล้วนะครับ ไฟเป็น LED นะครับ สามารถถอด ฝาออกเพื่อ แก้ไขได้เผื่อไฟขาดหรืออะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ อายุการใช้งานเขานานมากนะครับผม ปิดฝา เป็นอันเสร็จ นะครับผม ชุดนี้แถม ภาพข้างหลังนะครับ เป็นลายไทย นะครับ สวยงามนะครับผม หรือ จะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นต้องเอาไม้กันกลางออกก่อน นะครับผม 2 3 ชิ้นเอาวางก่อนนะครับผม หยิบออกมาเลยนะครับ ง่ายต่อการทำความสะอาดด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่โหลขนาด 4 8 8 นะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม ใส่ไปแล้วนะครับผม หยิบออกมา ฝากไว้ที่นี่นะครับผม โอเค แล้วก็อีกหนึ่งใบ ครับผม นี่นะครับผม ปิดฝา เสร็จ เปิดไฟ โอเคครับผม แปลงร่างได้ อ๋ออย่าลืมนะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไป เป็นอันว่าเสร็จ นะครับผม